นักเรียนทุนหลวงสู่นักปฏิวัติ จากกระแสการเปลี่ยนแปลงการปกครองทั่วโลกในยุคนั้นนำไปสู่การที่มีกลุ่มนักเรียนทุนหลวงที่ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ได้รวมตัวนัดประชุมกันที่กรุงปารีสในปี 2470 โดยผู้ก่อการคิดจะเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่ระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งผู้ก่อการเห็นพ้องว่าหากทำการล้มเหลวก็คงได้รับโทษไม่หนักถึงขั้นประหาร เพราะในหลวงทรงเมตตา คงได้รับโทษไม่เกินกว่าที่กบฏรศ130 ได้รับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของคณะราษฎรในการก่อการครั้งนี้ ต่อมาผู้ก่อการได้เดินทางกลับสยามแล้วเข้ารับราชการตามตำแหน่ง ได้เริ่มมีการชักชวนผู้คนเพื่อเข้าก่อการครั้งนี้นำไปสู่การที่สี่ทหารเสือซึ่งมีอิทธิพลในกองทัพเข้าร่วม คณะราษฎรได้ใช้เวลาเตรียมการสร้างความเกลียดชังเพื่อหาสมาชิกในรั้วมหาลัย และค่ายทหารเป็นเวลานานถึง 3 ปี ในระหว่างนั้นตำรวจได้มีการกราบทูลให้ในหลวงทราบเรื่องแผนการปฏิวัติ แต่ในหลวงไม่ได้มีรับสั่งให้จับใคร เพราะอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ แผนการปฏิวัติจึงยังคงดำเนินการต่อไป